นี่น้ำเยอะก็น้ำสวยอ่ะน้ำน้ำแรงดีด้วย micro jig ยี่สิบกรัมนะครับ สีเขียว
พี่เม้งเชื่อไหม
ฮะ
ตีมาจากที่นู่นขึ้นมาเนี่ย
เออ
ตีสาม ตีสามไม้โดนสามไม้
โดนกัดอะนะ แน่นอนว่ะ โอ้โหทำไมคนมันหมาอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> เฮ้ย ไม่ได้ดิ เอาไว้ไว้ เดี๋ยวให้พี่อมเกี่ยวให้ก็ได้
อะไรอ่ะ หนู
ไม่แน่ใจพี่น่าจะเป็นปลาลึง
ตัวน้อยๆอย่าไปสับเลยพี่โอ๊ค
โอ้โห เกิน
ขึ้นมาเลยไม่ต้องสับหรอก พี่เม้งเอาขึ้นทางนู้นเลยสวายหนู
ยกเลยใช่ไหม
ไหวหนูอะไรเนี่ยโอ้
ตัวหน่อยเดียว
เกี่ยวให้หน่อยเถอะ
โอ้โหไม่เกี่ยวเลยพี่โอ๊ค
แน่นอน
<laughs> นี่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 ดูนี่เข้าปากเข้าปาก เข้าปาก
ไม่น่าเลยน่าจะเอาไปเลี้ยงต้อยก่อน
เข้าปากเห็นไหมโธ่ เอามาเนี่ยเออเนี่ย นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดไหลแนวนู้นไปต้องระวังไอ้เส้นนู้น เราปล่อยตื้นแม่งก็ติดเนี่ยโดนแก
โอ้
<laughs> เออ เออนั่นแหละ ลอยเถอะ
คนไหนจังไรกว่ามักจะได้ปลาเยอะกว่านะพี่โอม
<laughs> อื
ไม่ได้เกิดเลยทิมงี้
ม หวาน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 ปากอีกแล้วยา เขาปากอีกแล้ว
ฟุก
ถอนขนให้แกล้งน้ำมิงมาดิ
<laughs> แต่ตัวไม่ใหญ่นะตัว
ที่ผมได้ใหญ่
ตัวโลตัวโล
ผมได้เกือบได้สอง
เกี่ยววะ ไปแนวนั้น
โอ้ยสีนี้ผมไม่กล้าใช้แล้วเนี่ย
ฮะ <laughs> ขาวหัวแดงเมื่อวานนี้เขาได้ทั้งสามตัวใหญ่ๆน่ะสีเนี้ย
เราก็เก็บคันมาดีไงก็เลยคว้ามา
<laughs> เนี่ยร่องกลางอ่ะ
น้ำบุยๆเนี่ย
เออ ไปนู่นนะ
ไม่ลอยนะเกี่ยว
เกี่ยว
ตามตัว
ข้างบนนู่น อื้อหือ ยังไปนู่น ดู <laughs> เกี่ยวอะไรก็ไม่รู้กลางตัวมั้งพี่ มันไม่ขึ้นน้ำไง ขอบคุณครับ
แม่เครื่องแม่เกี่ยวแก้มเลย
<laughs> โอเคแล้ว
ใช้ดี
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะตกเลยโอเคขอบคุณครับ นี่นะครับ เมื่อปลากินอยู่จุดเดียวนะครับปลากินอยู่จุดเดียว ไปดิออก
ทีเนอร์ที่ส่งผู้เล่นแข่งครั้งนี้
<laughs> ถ่ายคอนเทนต์หน่อย
มีเวลาเตรียมงานประมาณ
ปลากินจุดเดียวนะครับ
สองสามเดือนนะผมบอก
หาตีเสร็จแล้วเดินมาเดินซ้ายมา
ที่แรก
วนดิวนวน
คิดว่าแบบพูดเล่น
เออตีเสร็จแล้ววนมา
จริงแล้วก็รวมถึงผู้บริหาร
อ่าไอ้เสื้อแดงอะตีเสร็จแล้วเดินมาสิ
ท่านนายกท่านสอแท ร่วมกันจัดรายการนี้ขึ้นมา
มึงจะนิ่งสิ
เออตีเสร็จแล้ววนซ้ายมาครับตีเสร็จแล้ววนซ้ายมาอ้าวไอ้เสื้อแดงโดนอีกครับไอ้เสื้อไอ้เสื้อแดงมาทางนี้ทางซ้ายเลยครับไอ้เสื้อแดงมาทางซ้ายครับ
เร็วๆ ถ้าได้จัดนะ
ปลาแดงก็เดินซ้ายนะครับ
เดินซ้ายครับเดินซ้ายครับเดินซ้ายมาครับ
รับ เออ
อ่าวนซ้ายมาวนซ้ายมา
เพราะว่าท่านรองบอกว่าได้ตอบรับดี
ไปไปไปปลาปลาไปขึ้นนู่นครับงัดไปนู่นเลยงัดไปนู่น งัดไปนู่นงัดไป
นี่เลยปิดลีกเหมือนเดิมดีแล้ว
เอองัดไป
รายการเนี้ย
เดินซ้ายมาครับเดินซ้ายมาครับ
เล่นเลย ขอรายการเดียว
เดินซ้ายมาครับ
ที่นี่ทีเดียวจัดให้เป็นประเพณีเขาบอก
ไอ้นี่ก็อัดไปครับ พี่โอมไปนู่นแล้ว งัดไว้งัดขึ้นงัดขึ้น
ให้ดีๆ
อ๋องัดเลยละ
งัดขึ้นไว้เอออย่าไปให้มันลง
เออ
เดี๋ยวมาชมครึ่งหลังครับบุญเชิดการเกษตรเฮ้ยมึงไปก่อนเว้ยตรงนี้เขายังเห็นเลย
มันวนอยู่ข้างหน้าเนี่ยตรงเนี้ย
น้องเสื้อม่วงเห็นไหม
งัดเลย
เห็นไหมว่าไปก่อนคนไหนที่ใส่เสื้อม่วงเห็นไหมเมื่อกี้
ใหญ่ว่ะใหญ่ว่ะ
ว่าไอ้ฝั่งนู้นไปก่อนเห็นปะ
ไม่มุดด่านแล้วตัวเนี้ย
พยักหน้าที
ฮะ
ลงแล้ว
พยักหน้า โอ้โห ไม่รู้ครับว่าใครใส่เสื้อม่วง
แป๊บนึงครับใครใครรอต่อเม้งแป๊บนึง
จัดผ้าก่อน
เออ ว่าปลามันกินร่องเดียวจริงนะพี่แปลกว่ะ
เออข้าวหรือวะ อ้าว สายใครน้อยเนาะ อ้าวหลุดแล้วเว้ย
เดี๋ยวคนนี้ก็จะตบปากเลยว่ะ
โอ้
มามามาขยับซ้ายมาซ้ายมาครับ
เริ่มเริ่มตลาดเริ่มตลาดหุ้นเริ่มเริ่ม
เอาละครับมาชมกันต่อครับ
เฮ้ย
ทองแสนขัน
ยาวครับยาวครับ
โดนอีกแล้ว
หรือว่าถ้าเมื่อก่อนก็น่าจะนี่แหละ
สายยาวครับสายยาวครับ
แต่เดี๋ยวนี้ผมล่มสลายไปแล้วกับการ
สายยาวครับ
นะครับ
สายใครครับ
พี่เม้งอยู่ข้างข้ามมานี่ตามอยู่ข้างหน้านี่
ฮะ
เอาละครับดู
สายใครครับ
สามประตูต่อสิบ
สายต้า
คว้างยาวมา
ยังครับปลาอยู่นอกครับ
ไปดูกับทางซ้าย
เฮ้ยอย่าปลายผมก่อน
อ้าวติ ปลากินแล้ววนซ้ายสิจ้า
มามามาหนึ่งคนหนึ่งคน
เอาสปาจ้าสปา
ขอหนึ่งคน
เอาละครับบอลสาดมาลูกนี้กับหลุดออกข้างไป
เอา
เร็วๆสิ
โอ้โห
บรรยากาศดีเนาะแต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ผมบอกเลยว่า อากาศเย็นๆข้างแม่น้ำก่อไฟกันเนาะโอ้โห
นี่ฮะ
ทีนี้บุญเชิดการเกษตรกูว่านอน
สายโล ไปไปไป ไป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 
ขอโทษครับขอโทษครับ
อย่ายืนนาน
พวกนี้มาวนกันปลาผมตื่นฝูงหมดเลย อุตส่าห์เงียบกิ๊บคนเดียวนั่นเนี่ย
แหม
ไม่น่าเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ นี่ผมผมเขียนชื่อไว้มุมเม้งเนี่ย
เอาเหรอ
ปกตินี่ผมเก็บ คนละสิบบาทนะเนี่ย
อ๋อขอขอสักห้าบาทเลยครับตรงนี้ครับ
อืม
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับ
อืม วนซ้ายครับวนซ้ายครับหลบครับ
จังไร
แน่นอน
ไม่ต้องมาอยู่นั่นแหละ
เอ๊ะ
ไม่ต้องตาม
แน่นอน
มาเกี่ยวปลายผมก่อนครับ
เอาไม่วนใช่ไหมวนซ้ายเลย
<laughs> วนซ้ายพี่ ตามคิวครับ
เร็วๆสิ โอ้โห ปลาตัวแค่นี้ ยืดยืด
มันได้ปลาเยอะแล้วมันเมื่อยไง คุณใจเย็น มัน มันเถียงมันเถียง น่าจะเข้าปาก ขอบคุณครับ เข้าปากชัว นี่ครับ Gen X Vibration สิบเจ็ดกรัม
มากินกระดอ
เข้าปาก
กินกระดอ
อ้าว
นี่วางปลามาถึงนี่แล้วมาออเป็นฝูงกันเนี่ย
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวตีสักคืนตัว
แล้วก็ขวาแล้วก็
ครับวนซ้ายครับปลากินที่เดียวครับ
แล้วก็หลุดออกด้าน
เออเออเออ
ของเวลานอกของเดอะ
อันนี้แม่น้ำหรือฟิชชิ่ง
ฟิชชิ่งครับ
ครับเพราะทั้งสองทีมนี้เคยเล่นด้วยกัน
เร็วๆครับตีเร็วๆครับโอ้ย
กันวันนี้ต้องมาแข่งขันกัน
ผมจะเอาไปลงคลิปหน่อย
ที่สามที่
แบบเดียวได้ผม
เอ้ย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 โดนไหมโดนครับโดนครับ
วันนี้ได้มา
รีบเก็บครับรีบเก็บครับ
ยังกับ
ซ้ายเก็บครับซ้ายเก็บครับ ปลาปลาซ้ายปลาซ้าย
ปลากินแล้วหายหน้าหายตาไปครับ
ปลาซ้ายครับ
บุญเชิดโอ้โหนี่
โอ้ยวันนี้เขาจะทำลายสถิติครับ วันนี้เขาจะทำลายสถิติปลาสองตัว
ทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยัง
เดี๋ยว
อะไรสำหรับ
ยังอีกเหรอ
ยัง
สองเนี่ย
อย่าไปเกี่ยวปลาดิครับ
อ้าว
เอา
ท่านยังไม่
เฮ้ยผมจะถ่ายคลิปครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
ยังมี
ไปเกี่ยวปลาครับ
อีกสองใบ
วนซ้ายครับวนซ้าย
นี้เราไม่มีการประมูล
เอาโดนอีกครับโดนอีกครับโอ้โห มาซ้ายเลยครับมาซ้ายเลยครับ มาซ้ายเลย
ต่อบอล
มาซ้ายเลย
ดูครับจังหวะระวัง
โอ้โหแน่นอนครับแน่นอนครับ วนซ้ายครับวนซ้ายนู่นครับขึ้นมาแล้วเอ้ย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 หนึ่งตัว
ใจเย็นๆนะ ต่อหน้าต่อตากูเลยโอ้โห
วนซ้ายมาครับวนซ้ายมา
กูบอกเลย
โรยลึกๆครับเย็นๆครับเหยื่อเบาครับตัวเนี้ย เหยื่อมันเบาโรยลึกๆหน่อย
เป็นไง
โอเคไปวนใหม่
ได้เลยย่า ใจเย็นๆกันนะทีมเดียวกัน
นี่มาอีกตัวครับนี่มาอีกตัว
ดูครับเราคน
โอ้โหเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวผมจะถ่ายคลิปครับ โอ้โหตัวใหญ่ว่ะตัวใหญ่
หวดไม่หวดหลุดออกหลังไป
โอ้โหหนนปลาใหญ่ โอ้โดนนู่นอีกตัวครับโดนอีกตัวแล้วครับโอ้โห
บอล
ตาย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 ผมไม่ตกมั่งละ
เฮ้ยแล้วก็
ใหญ่จริง
หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเปิดครับมามืดครับรายการนี้ขึ้นนำไปแล้ว พ่อแม่พี่น้อง
อย่าโดนเยอะ
ทำกับข้าวกับปลาหุงข้าวตอนข้าวหลานเสร็จเรียบร้อย คู่ต่อไปจบจากคู่นี้เทศบาลตำบลตรอนเจอกับป่าขนุนนะจ๊ะพี่น้อง
เดี๋ยวจะน้อยหน้า
เอาเม้งโดนอีก
คู่นี้จะเล่นอยู่ประมาณไม่เกินสามสิบนาทียังมี
ตามคนอะโดนอะ
ใหญ่วะ
ตายแล
เวลาอีกค้รึ่งชั่วโมงอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้ามาที่สนามลานล่างเลย
ว
เจ้าภาพจะลงแล้ว
เห็นไหมเรียงคิว
บอลเปิดมา มาที่เจเปอร์บอลขึ้นหลัง ดูครับจะไปซ้าย บอลตัดซ้ายเปิดเปิดครับบอลตัดเตะเตะตัด
อืม
ดูครับบอลล็อกดูครับจังหวะเจ้าแซม หลุดออกหลัง
ใหญ่ใหญ่ตัวนั้นใหญ่ ฮะ <laughs>
เอาแล้วครับบอลตัดมา เลือกขึ้นมากับบอลขึ้นหลังกลับมาที่แซมอภิชาติขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วตอนนี้ตะคิวก็ขึ้นอีกแล้วครับ แหมตะคิวขึ้น ดูครับล็อกเข้ามากลางที่จะเปิดเปิดมาจะฟุกบอลตัดเอาเลยครับดูครับจังหวะหลุดเดียวแล้วก็ติดสับแล้วก็สับมือผู้รักษาประตูหลุดออกหลัง
ประสบการณ์เรามันมี
แหมถ้าเป็นล็อกน็อกผมลงนี้มันก็ต้องงัด คลาสสิกครับ
<laughs>
จิตใช่ทำไม่ได้ เอาเลยครับดูครับ จังหวะนี้โป้งทางซ้าย
ขอบคุณครับ
บอลเปิดมาเตะติดตัดหลุดออกหลังไป
ไซส์สอง ฮะ
เฮ้ยใส่เยี่ยมด้วยถ้าจะเล่นพอเพใส่เยี่ยม ดูครับคุณทีปล่อยได้เปรียบปล่อยได้เปรียบเออเขาปล่อยได้เปรียบเว้ยมาดูมันดูเดียวครับ
เป็นไรนะโคก สายอ้วก
ผู้รักษาประตู
โอ้ไม่แน่น
เฮ้ยมึงใส่เยี่ยมด้วยใส่เยี่ยมใส่เยี่ยมก่อนใส่เยี่ยมก่อนีเออ
ต ตีตรงเนี้ยตีสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้
สีแดง ผมไม่ได้ขาวทั้งชุด
ตีล่องไหนวะ ลองตีใกล้ๆมั่งดิ
บอลเปิดมาเฮ้ยโอ้โหเจ๊ว่าไม่ไปบาสนะมองข้างหลัง ดูครับท้ายๆเกมแล้วหนึ่งนาทีถ้าอย่างนี้ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดสำหรับเจ๊แอมมหาทะเล
หน้าหน้าเลยครับ หน้าหน้าเลยครับ
ครับ
หน้าเลยครับ
อะไรไม่รู้ครับไม่ใช่ด่านนะครับ
Menk Utt ตีใกล้เว้ย
ตีใกล้ครับตีใกล้ครับ
ตีใกล้
ผมบอกว่าลองตีใกล้ดู ปลาซ้ายนะครับปลาซ้ายนะครับ ตาเดี๋ยวช่วยหน่อยเด้อ
และก็ไล่ตามมาแล้วเป็นสองประตูต่อสามโอ้โห
มันอย่างนี้นะโคกถ้าก็ว่ามันเกี่ยวนะ
จริงๆนะเออพูดจริงๆเลยอยาก
อย่าให้ลง
เอออยากให้เวลาจริงๆเชื่อไหมว่าเหลือ มันสุดท้ายอ่ะ เออสามวิพูดตรงๆเลย สีแดงส้มอย่าเพิ่งกลับนะ หนึ่งเหลืองนะครับคุณส้มครับ ครับ เออถ้าฟุตบอลมันจะพอได้แต่ฟุตบอลไม่ได้ ไปคู่ต่อไปเอาเลยเดี๋ยวฝนมา ลุย ผมเป็นพี่น้องเทศบาลตอนจะเล่นแล้วเด้อดูนู่นครับแฟนคลับอยู่ฝั่งโน้น
ขอบคุณครับ
ถ้าไม่มีมอเตอร์ไซค์สามารถว่ายน้ำข้ามมาได้เลย
โอ้โหเกี่ยวท้อง
จะแข่งแล้ว
โคตรหนัก
โคตรหนัก
รอเต้น
อ่ะขอบคุณครับ
จริงวันนี้
เกี่ยวท้อง
เทียบกับตัวนี้
เขาเขาเขาก็งงพวกเราทำอะไรกันวะ
หาปลามีมารยาท
อ่า ขอครับขอทางครับ ขอทางนะครับนักคกไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นครับ ยืนข้างกันแท้ๆใช่ไหม
ที่ไหนว่ายน้ำแดงก็ไม่รู้ ตรงต้นมะม่วงนะ อ๋อ ได้ไหม
ป่าซ้ายนะครับป่าซ้ายนะ
เอามาชมครับดาร์บี้แมตช์ แห่งอำเภอลับแล สนามปัญหาลับแลคุณไปเตะกันที่โน่นแล้วก็แจ้งผลมาก็ได้โอ้โหมาเตะกันที่อำเภอตรอนครับ
ป่าซ้ายนะครับป่าซ้าย
มาจากอำเภอลับแลแค่จะทีม
ขอไปก่อนครับ
แค่จะทีมเดียวกันนั่นแหละ กินเหล้าด้วยกันซ้อมด้วยกัน ขึ้นสวนด้วยกัน ตัดทุเรียนด้วยกันขายทุเรียนลงเดียวกันเดียวกันหมดครับแต่ เย็นนี้คุณก็เป็นคู่แข่งกัน เพชรลับแลสีขาว เป็นชุดน้องๆแล้วก็ โอ้ ประดิษฐ์ครับผู้รักษาประตูคุณประดิษฐ์ ส่วน
โดนตรงนู้นมาขึ้นตรงนี้อ่ะ
แดงดำโอ้โหสุดท้ายพัด
แบบ มามาข่มคนแถวนี้หน่อย
เช็คกันให้ดีนะ ถ้ารู้ถ้านักกีฬารู้ก็ไม่ต้องอารมณ์เลยรู้ตัวเอง บอกเลยบอกทีมงานว่าโอเคผมนั่นก็ว่ากันไป ดูกันไปทางซ้าย ในไลฟ์สด โอ้โหมันก็ทำตอง
ดึงตรงๆโอเคเก่งแล้วเนี่ย
เต่าสี่นิ้วสู้ๆครับโอ้โหไม่ได้ว่าได้โดนอะไรมาวะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ดูครับบอลตัดใหญ่นี่เล่นไม่ได้กันแทบจะสัก สักคนเลย เอาชุดน้องๆมาหาประสบการณ์ นำทีมโดยน้องจอยนะครับตอนนี้อยู่ข้างสนามยังไม่ลงสนามสักที นะครับ
โอ้โห
ดูครับบอลตัด มาที่เต๋าเฮ้ยโอ้โห ระวังเฮ้ยเสียตรงนี้ระวังกันด้วย บอลคืนหลัง บอลเปิดยัดเอาเลยครับดูครับมาที่
เฮ้ยใครมาพึ่งพาเสาผมเนี่ย
เต๋าครับหรือว่าหมอโย่เรือเต๋านะครับที่นี้บอลนะหลุดออก
<laughs> ใครมาพึ่งพาเสาเยอะแยะวะเนี่ยเก็บค่าเช่าหน่อยนะ
หลังไป
ฮะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยจัดเลยมีตัวสำรองคอยช่วยอยู่
จะบทบาทแค่นี้